เห็นไหมคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน วันนี้ป้าทัดจะพามากินนี่ค่ะ หอยแมลงภู่ค่ะนี่หอยแมลงภู่ค่ะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆค่ะนี่ค่ะ หอยแมลงภู่จะกินค่ะ แล้วก็มีผักสลัดค่ะนี่ ผักสลัดงามๆก็มีหมากไหม้ค่ะ หมากไหม้หมากไหม้ก็มีนี่ค่ะหมากอันนี้ค่ะเห็นมันแปลกๆมาอหย่างบ่รู้ค่ะนี่ เหมือนกับน้อยหน่าบ้านเฮาไหมคะนี่ อืม แล้วก็มีหมักหมักโพเพนี่ค่ะ ขอเอิ้นหมักโพเพหรือว่า นี่ นี่ แซ่บค่ะ เปรี้ยวหวานเค็ม <laughs> เปรี้ยวหวาน แซ่บ ก็มีลูกพลัมค่ะ ลูกพลัม ก็มีสตรอเบอรี่ค่ะ แก้ แก้เผ็ดค่ะ มาทุกคนมากินนำกันกับป้าทัด ก่อนกินก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ป้าทัด thatawan Channel ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าทัดทำคลิปต่อไปค่ะ เนาะ เพื่อนใหม่แต่ป้าทัดไปช้าก็อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ รอก่อนค่ะ เพราะช่วงนี้ป้าทัดก็ทำงาน ก็จะมีปิด เทศกาลอีสเตอร์หน่อยสองสามวันค่ะ อืม นั่นแหละ เนาะทุกคน ถ้าใครป้าทัดยังไม่ไปหาก็ทวงได้นะคะ เขียนมาในคอมเมนต์ทวงเลยค่ะ อืม ถ้าใครมาหาหนหนึ่งแล้วถ้าป้าทัดหาคอมเมนต์ไม่เจอก็เขียนมาอีกทีนะคะ บางทีมันไม่โชว์ค่ะ ข้อความ อืม ถ้าเขียนมาแค่คลิปเดียวมันบางทีมันก็แอบไว้อะค่ะ อืม ไปหาค้นหลังบ้านมันก็ไม่เจออย่างเงี้ยค่ะ เขียนมาอีกใหม่ค่ะ ถ้าใคร ถ้าป้าทัดยังไม่ไปหา ถ้ามาหาป้าแล้วป้ายังไม่หาก็ เขียนมาทวงได้ค่ะ อืมเนาะ มันเป็นหอยแมลงภู่ไอ้แช่แข็งค่ะ แต่มันก็สดอยู่ค่ะ ดูค่ะ ดู มันก็ลูกตัวใหญ่อยู่นะคะนี่ อืม ป้าทัดอยากกินค่ะ ไม่ได้กินนานแล้ว ปีละหนค่ะ กินหอยแมลงภู่ เอามากินด้วยกัน ทุกคนเอ้ยแซ่บๆ อืม ผักสลัดก็สดสด อืม อืม ไม่รู้จะทำอะไรให้กินเนาะ เมนู อืม แซ่บทุกคน กิโลหนึ่งสามยูโรค่ะ เป็นหอยแมงภู่แช่แข็งค่ะนี่ ก็ตัวอ้วนอยู่นะคะนี่ อืม มากินทุกคน อืม ผักเยอะๆ อืม แซ่บพี่น้องเอ้ยมามากินนำกัน หนึ่งหอยแมลงภู่ อืม โตใหญ่อยู่ อืม ปกตินี่กินได้หลายอยู่เด้ หอยแมลงภู่นี่มัน มันมีแต่เปลือกเนาะ เนื้อมันก็มีน้อย ป้าทัดกินหมดที่ ถ้ามีหลายเด้อค่ะ กินทีละสองโลสามโลขึ้นค่ะ สี่โลก็เคยกินแล้วค่ะ นั่งกิน อืม อืม มุ้นเส้น หอย อืม อืม กินทำเวลาพี่น้อง อืม ย้านพี่น้องเบื่อก่อน ถ้าคลิปนานหลายก็ย้านพี่น้องเบื่อ อืม อืม ก็เลยรีบกิน อืม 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 อยู่นี่มันก็จะเทศกาลอีสเตอร์แล้วค่ะ วันอาทิตย์กับวันจันทร์ค่ะ สองมื้อค่ะ วันเสาร์ก็ ป้าทัดก็ไปทำงานหรอวะ แล้วก็หยุด อืม ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้องเอ้ย อืม ซอยๆกันไปนี่ล่ะเนาะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าคือเพิ่นว่าล่ะ อืม ข้อยซอยเจ้า เจ้าซอยข้อย ซอยกันไป ดันกันให้ถึงฝั่งพี่น้อง อืม เพื่อจะได้ถึงฟังนี่ประกันเป็นบ้าก่อน <laughs> ตาเป็นหมีแพนด้า <laughs> นอนมื้อละตีสามตีสี่เฮ็ดล่ะ อืม อืม อืมมันอ้วนอยู่พี่น้องอืม สามยูโร มันเป็นแช่แข็งอะ ช่วงนี้เข้าหน้าร้อนแล้วพี่น้องเอ้ยอืม ดอกไม้ดอก เริ่มทำสวนกันแล้วค่ะ ดอกไม้ก็เริ่มผลิดอกออกเออ งาม ช่วงนี้ดอกไม้ออกเต็มเนี่ย ป่าก็เริ่มเขียวขจีแล้วค่ะ อืม สปริงโรลเนาะ ฤดูใบไม้ ผลิ อืม แดดก็ดีบ้านแดดดีประทับไปขี่จักรยาน มันมีหยังลงเลย ไปหานั่งเล่นนำป่าพี่น้อง ไปชาร์จแบตเตอรี่นั่งนำป่า เพิ่มออกซิเจนให้ร่างกาย อืม โอ้ รู้สึกสงบดีพี่น้องนั่งอยู่เปื่ออยู่ป่ามีท่ามกลาง ต้นไม้เนาะ อืม ไปเก็บผักฟันสิงโตไหมคะ ผักฟันสิงโต เซเนโลเฟนภาษาเยอรมัน มันจะออกขมๆ อืม เอามาแกงคล้ายๆผักขี้เหล็กเหรอมั้ง เขาเอิ้นขี้เหล็กฝรั่งบ่ จั่งใดป้าทัดก็บ่แน่ใจค่ะ อืม อืม แซ่บ มา มาทุกคน กินหมด แต่ยามันออกเอาไว้ซ้ำนี่ อืม ที่เราก็มากินหมากไม้ของเฮานี่ค่ะ หมากไม้ล้างปากค่ะ มากินหมากไม้ล้างปาก อืม ล้างข้าวค่ะ มันยังไงองุ่น อืม ลูกพลัม สตรอเบอรี่ อืม สตรอเบอรี่ทุกคน อืม ช่ำ อืม หวานอยู่พี่น้อง อืม อันนี้ก็มามักโพเพค่ะนี่ มักโพเพบ้าน <laughs> เช็ดมันจังน้อยจะออกเหนียวเหนียว อืม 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 หน่วยนี่ลูกใหญ่ค่ะ มาทุกคนมากินน้ำกันแซ่บๆ อืม อันนี้ก็ลูกพลัมพี่น้อง อืม อืม มันจะเป็นจังได นี่นี่นี่มันก็คล้ายๆน้อยหน่าบ้านเฮาล่ะพี่น้องนี่ มาเขียบบ้านเฮาเหรอเฮ้ยมันน้อยโหน่งเขาเอิ้นน้อยโหน่ง อืม มันก็มีขายอยู่ อืม เดี๋ยวว่าถ้า อืม อร่อยพี่น้อง เปรี้ยวหวานมัน คือหมักน้อยหนาอ่ะ เมื่อมันจะมีในนี่ อืม อืม นี่ แล้วก็ไอ้นี่ มา มาทุกคน นี่ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย